จากหัวอกคนทำงานเหมือนกัน
ใช่ อ่ะมาดูนี่ดีกว่านะครับเรื่องของ Fast Furious 7
ค่ะ
ซึ่งที่พี่ปูเป้ไปดูมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็ที่มีประเด็นที่ดราม่ามาเรื่องเสี่ยเจียง
ก็ตอนนั้นบอกจะไม่ให้ฉายให้ศาลระงับใช่ไหม่แล้วคนก็บอกว่าไงตอบจากนี้ไปจะแบนจากค่ายสหมงคลฟิล์มทุกอย่าง
ใช ใช่แล้วกลายเป็นประเด็นนี้อีกเรื่องหนึ่งคือตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยถ้าเกิดเป็นสหมงคลฟิล์มเราจะไม่ดูนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องนี้กันครับ นี่เลยนะครับกลายเป็นเรื่องวุ่นๆเมื่อสัปดาห์ก่อนครับหลังจากที่คำสั่งจากศาลนะครับคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวระงับการฉายภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะครับ Fast and Furious 7 นั่นเองครับจากกรณีพิพาทระหว่างเสี่ยเจียงบอสใหญ่แห่งค่ายใบโผนั่นเองครับก็มีการฟ้องร้องจาพนมพร้อมด้วย Universal Picture และ UIP นะครับฐานละเมิดสิทธิ์แต่ว่าในที่สุดนะครับก็ได้เข้าฉายแต่ว่ากระแสในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ยังมีบางส่วนที่ไม่พอใจและก็แอนตี้นะครับจะไม่ดูหนังของสหมงคลฟิล์มครับ
ซึ่งเรื่องภาพยนตร์ไทยอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์อย่างตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาค 6 อวสานหงสานะคะที่กำลังจะจ่อคิวเข้าฉายโดนหางเลขไปด้วยค่ะด้านผู้กำกับท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะชี้แจงผ่านทางพันทิปว่านเรศวรทุกภาคเนี่ยไม่เคยใช้ทุนจากสหมงคลฟิล์มเป็นแค่เพียงผู้จัดจำหน่ายเท่านั้นจนมีข่าวลือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายเป็นเจ้าอื่นซึ่งผู้ช่วยผู้กำกับอย่างคุณชายอดัมก็ยังไม่ confirm เหมือนกันว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะคะ
การที่จะเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เนี่ย มันเหมือนกับการที่เราสร้างบ้านแล้วอยู่ดีจะขออนุญาตเปลี่ยนเสาเข็มอะฮะผู้จัดจำหน่ายโดยปกติแล้วมีการวางแผนล่วงหน้านะฮะมีการที่จะต้องพูดคุยกับสายภาพยนตร์ในการที่จะขายหนังไปที่สายภาพยนตร์แต่ละสายในการที่จะวางคิวฉายในการที่จะวาง blocking การเช็คตัวยอดฉายจำหน่ายคือมีเรื่องซับซ้อนอีกเยอะมากนะครับการเปลี่ยนโดยฉับพลันก็ต้องมีค่าเสียหายใช่ไหมมีค่าเสียหายมีค่าชดใช้ในส่วนหนึ่งในการเลื่อนฉายในการที่จะต้องไปคุยกับค่ายหนังทุกค่ายว่าจะมีการเลื่อนฉายนะเพราะเราเปลี่ยนผู้จัดจำหน่ายก็ต้องเปลี่ยนการฉายใช่ไหมฮะจะต้องทำหลายๆสิ่งนะฮะแล้วก็ทีนี้มันไม่ได้กระทบแค่หนังไทยเพียงเรื่องเดียวแล้วก็ค่ายเดียวด้วยจะไม่ได้กระทบกับแค่สหมงคลแต่หมายถึงกระทบกับทุกๆค่ายทุกๆโรงภาพยนตร์สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็คิดว่าก็คงอาจจะเป็นอยู่ที่สหหรือเปล่าแต่ว่าในที่นี้ก็ต้องดูครับว่าทางผู้ใหญ่ทางท่านพ่อทางท่านแม่ผมซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์เขาตัดสินใจอย่างไรผมเป็นแค่คนทำงานคนหนึ่งผมแค่เป็นส่วนทำงานส่วนหนึ่งอยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วก็ หนังเรื่องนี้ก็ทำงานกับสหมงคลมา เป็นผู้จัดจำหน่ายมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับมันก็เป็น10 ปีแล้วดังนั้นระบบการทำงานหรือพวกนี้มันชัดเจนมาตั้งแต่ต้น
ยืนยันได้ว่ามันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ยังไม่ยืนยันครับเพราะผมไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ผมไม่ได้เป็นคนเข้าไปคุยกับสหถูกไหมครับดังนั้นผมจะไปตอบได้ยังไงใช่ไหมครับผมตรงนี้ ฮะก็ตอบตามที่ผมเห็นครับว่ามันผมจะบอกว่ามันไม่ง่ายแต่ถามว่าเขาคุยกันแล้วสรุปอย่างไรผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยครับ
แฟนกลุ่มนึงบอกว่าอาจจะแบนหนังนเรศวรไม่ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสิทธิของผู้ชมโดยปกติอยู่แล้วฮะอันนี้ก็ ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าแต่ละคนมีสิทธิในการที่จะคิดในการที่จะออกความคิดเห็นอยู่แล้วในขณะเดียวกันเราก็ชี้แจงแล้วนะฮะทั้งพ่อทั้งผมก็ชี้แจงในเรื่องนี้แล้วว่าในความเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับในประเด็นที่เกิดขึ้น อยู่แล้วนะฮะเราก็ฉายหนังไปตามปกติของเราฮะอันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาฮะ
คือตอนนี้ยังยืนยันว่าจะเป็น
นะครับเป็นไง
งั้นต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นผู้จัดจำหน่ายสหมงคลฟิล์มเหมือนเดิมหรือไม่นะคะ
อืม ครับ อืม <laughs> นะครับมาต่ออีกหนึ่งเรื่องนะพี่โอเป้
ก็เป็นข่าวที่น่าแสดงความเสียใจนะคะเมื่อดาวร้ายอาวุโสค่ะคุณน้อยโสธรได้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ครับ
วงการบันเทิงไทยสูญเสียนักแสดงอาวุโสเมื่อได้รับข่าวร้ายว่าน้อยโสธรรุ่งเรืองอดีตดาวร้ายหนุ่มสุดเซ็กซี่คนหนึ่งของเมืองไทยได้จากโลกนี้ไปด้วยโรคเบาหวานหลังจากที่ทราบว่ามีอาการป่วยมานานกว่า10 ปีและอาการนั้นค่อยๆลุกลามขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดต้องกลับบ้านลูกสาวที่จังหวัดพิจิตรเพื่อรักษาตัวก่อนที่คุณหมอจะสั่งให้ผ่าตัดขาทั้งสองข้างเพื่อรักษาโรคเบาหวานแต่หลังจากการผ่าตัดคุณอาน้อยก็ไม่ฟื้นและเสียชีวิตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 เมษายนในเวลา 10:30 น.ค่ะ
โดยอุปนิสัยนะครับของอาน้อยคือเป็นคนที่เป็นคนจริงครับรักเพื่อนฝูงช่วยเหลือทุกคนยามเดือดร้อนจึงไม่น่าแปลกใจที่อาน้อยจะมีเพื่อนทั้งในและนอกวงการมากมายครับเช่นเดียวกันกับอาเมาครับโกวิทวัฒนกุลเพื่อนสนิทมากกว่า37 ปีแล้วนะครับผู้ที่ทราบข่าวการจากไปของอาน้อยเป็นคนแรกจากการสั่งเสียของอาน้อยที่บอกกับลูกสาวเอาไว้ว่าถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรไปให้โทรบอกอาเมาเป็นคนแรกครับ
ครับเพราะว่า พี่น้อยเขาสั่งลูกสาวเขาไว้นะครับว่า ก่อนที่เขาจะเข้าห้องผ่าตัดเนี่ยเขาสั่งลูกสาวเขาไว้ว่าถ้าป๋าเป็นอะไรไปให้แจ้งอาเมาเป็นคนแรกเลยเป็นเบาหวานครับเบาหวานอย่างหนัก ถึงขนาด เท้าเขาเนี่ยเฟอะเน่าหมดทั้งสองข้าง นะครับทีนี้หมอก็จะต้องผ่าตัด ปรากฏว่า พอวางยาเข้าห้องผ่าตัดแล้วเนี่ยหมอบอกว่ามีอาการโรคหัวใจแทรกซ้อนด้วยก็เลย เช้าขึ้นมาจนถึงเช้าก็ยังไม่ฟื้นนะครับ จนสายปั๊มหัวใจแล้วก็ยังไม่ฟื้นก็เลยสุดท้ายก็สิ้นลมตอน 10:30 น.พอดีเป๊ะเลย ลูกสาวก็โทรมาครั้งที่ 4ถึงได้รับสายถึงได้คุยกันก็ปรากฏว่า บอกว่าหมอกำลังเอาธูปใส่มือให้ป๋าแล้วว่างั้น พอคุยกันยังไม่จบดีลูกสาวก็บอกว่า อะไรนะครับคุณหมออะไรนะครับ อ้าวแล้วครับบอกคุณหมอมาบอกว่าพ่อป๋าสิ้นใจแล้วเขาคงจะรอบอกอาเมายังไม่ได้รับสายพ่อยังไม่ได้รู้เรื่องก็เลยยังไม่ตาย แล้วก็จะเผาพรุ่งนี้ตอนบ่าย 3:30 ผมค่อนข้างจะได้ดูแลแกเป็นคนสุดท้าย นะครับ ดูกันมา37 ปีแล้วครับช่วยเหลือดูแลกันมาตลอด37 ปีมาแล้วตั้งแต่เรื่องแรกเลยที่เล่นหนังใหญ่ด้วยกันเรื่องตีแสกหน้า เป็นพี่ที่ซี้ที่สนิทมากๆนะครับ เก่งฝีมือ แล้วก็น้องนุ่งทุกคน หยอกล้ออำเล่นนี่ไม่มีโกรธ จะอำรุนแรงขนาดไหนก็ไม่โกรธ นักเลงครับเป็นคนที่ใจสปอร์ตใจใหญ่ใจกว้างใจถึงและรักพวกรักพ้องใคร รักพวกเพื่อนฝูงใครเดือดร้อนใครถูกรังแกนี่แกจะไม่ยอมแกจะออกหน้าเลย
พอทราบไหมคะว่าสิ่งที่ อาน้อยยังห่วงอยู่มีอะไรบ้างไหมเอ่ย
ไม่น่ามีครับ ไม่น่ามีเพราะว่าเขาไม่ห่วงอะไรมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พูดถึงด้านผลงานของอาน้อยนะคะ ท่านเป็นนักแสดงอาวุโสชื่อดังที่มีผลงานมากมายอาน้อยแจ้งเกิดจากบทดาวร้ายจากภาพยนตร์เรื่องอุกาฟ้าเหลืองในปีพุทธศักราช 2523 ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลด้วยความที่เป็นหนุ่มหล่อมาดแมน ผิวคมเข้มสไตล์ไทยแท้ไว้หนวดทำให้เขากลายเป็นดาวร้ายสุดเซ็กซี่และขายดี มีผลงานภาพยนตร์ต่อมาอีกหลายเรื่องอาทิคำสิง ไอ้ปอสี่ไม่มีเส้น ไอ้หนวดเหล็ก
สวัสดีครับลุง
ต่อมาก็หายหน้าจากวงการไปพักใหญ่ ก่อนจะกลับสู่วงการอีกครั้ง และกลายเป็นนักแสดงขายดีในช่วงวัยชรา
ลุง เมื่อไหร่ลุงจะบอกผมสักทีว่าผมโดนท้าได้ไง
ด้วยคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์มีผลงานภาพยนตร์ในยุคหลังอีกหลายเรื่องค่ะเช่นซุ้มมือปืนผีหัวขาด
ไอ้เรื่องนี้ลุงก็ตั้งใจจะบอกเองอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ถึงเวลา
น้ำมันพราย และกลับมาร่วมงานกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผลงานล่าสุดก็คือครัวโต อมตะเถระกรุงรัตนโกสินทร์ผลงานกำกับโดยสมเกียรติเรือนประพัฒน์ค่ะ
นี่พ่อหนุ่มไอ้สี่ศพน่ะมันฝีมือพ่อหนุ่มใช่ไหม
สี่ศพไหนเหรอฮะ
ไม่ลุงก็ไปอ่านที่ร้านกาแฟอ่านตามข่าวตามหนังสือพิมพ์นั่นแหละ
ทั้งนี้นะครับคุณสมเกียรติเรือนประพัฒน์เคยพูดเอาไว้ว่าอยากจะให้อาน้อยรับบทเป็นหลวงปู่สุขในภาพยนตร์เรื่องกรมหลวงชุมพรครับแต่ว่าก็น่าเสียดายที่อาน้อยได้จากไปเสียก่อนโดยในวันพรุ่งนี้ครับจะมีพิธีฌาปนกิจศพของอาน้อยนะครับที่วัดเขตมงคลวังทรายพูนครับจังหวัดพิจิตรซึ่งอาเมาและเพื่อนๆในวงการก็จะไปร่วมส่งอาน้อยขึ้นสวรรค์ด้วยแหละครับ
ขอไว้อาลัยและแสดงความเสียใจไปกับครอบครัวของอาน้อยด้วยนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ